สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายติ๋มกับพามาชมบรรยากาศในครัวโต๊ะจีนคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มีงานอยู่สามสิบห้าโต๊ะอยู่วัดใต้ค่ะ หรือว่าเอิ้นอย่างหนึ่งคือวัด ชัยชุมพลชนะสงครามค่ะ อยู่ที่กาญจนบุรีเนาะ ก็เก็บภาพบรรยากาศในงานให้เพื่อนๆเบิ่งไปนำกันเนาะ รับชมไปนำกันเนาะจ้ะ ว่าบรรยากาศออกโต๊ะสิเป็นแบบใด บรรยากาศในครัวจ้ะ ช่วงนี้ก็จะออกพวกออเดิร์ฟก่อนเนาะ เป็นออเดิร์ฟทะเลนึ่งค่ะ เฮาก็โรยด้วยตังโอแล้วก็ไอ้ กระเทียมเจียวหอมๆค่ะนึ่งใหม่ๆ เฮาก็ยกออกมาแล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นออเดิร์ฟแรกๆเลยค่ะที่เสิร์ฟออกไปเนาะกับข้าวเฮาก็มีเจ็ดอย่าง อันนี้ก็เป็นออเดิร์ฟแรกๆเลยค่ะ บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เก็บภาพให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำกันน่าทานบ่คะนี่ นี่เลยจ้าหน้าตาออเดิร์ฟของโต๊ะจีนของเฮาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ในครัวก็จะวุ่นวายจักหน่อยเนาะ ก็เก็บภาพให้เพื่อนๆได้เบิ่งไปนำกัน เบื้องหลังความแซ่บก็จะเป็นจั่งซี้แหละค่ะ มีความวุ่นวายเล็กน้อยเนาะว่าเออออกโต๊ะคนเฮาน้อยเฮาก็ซอยกันเนาะ เด็กเสิร์ฟน้อยบ่ค่อยหลายปานใดค่ะช่วงนี้ มื้อนี้แม่ยายยายติ๋มบ่ได้มาค่ะไปอีกงานหนึ่งเนาะยายติ๋มก็มาซอยทางนี้มื้อนี้เฮามีสองงานจ้า ก็แยกแยกครัวออกไปเนาะอีกงานหนึ่งก็มีสี่สิบโต๊ะ ทางยายติ๋มก็มาสามสิบห้าโต๊ะ ก็ขอขอบคุณเจ้าภาพเนาะค่ะที่ที่เรียกใช้บริการโต๊ะจีนของเฮาเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจยายติ๋มเนาะค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นไอ้ เป็ดนึ่งเนาะ เป็ดยัดไส้จ้าขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ เหนียว มูนเนาะค่ะเป็นข้าวเหนียวมูนแล้วก็อัน เม็ดแปะก๊วยต้ม แล้วก็ พุทราเชื่อมเนาะเป็นพุทราแห้งเชื่อม แล้วก็มีเผือก นึ่งเนาะค่ะเป็นส่วนผสมของข้าวเหนียวเผือกแปะก๊วยเนาะ
มีดอกไม้
เป็นตาแซ่บเด้ค่ะนี่เห็นบ่ น้ำเชื่อมเฮาก็มีอันน้ำตาลแล้วก็บักพร้าวอ่อนแล้วก็แป้งมันค่ะ ส่วนผสมตีต้มให้เข้ากันเนาะค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิสด แซ่บๆค่ะเมนูนี้ หวานมันอร่อยค่ะ เมนูเสิร์ฟท้ายสุดของโต๊ะจีนเนาะค่ะ กับข้าวมีเจ็ดอย่างแล้วก็สุดท้ายก็เป็นของหวานค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กาญจนบุรีเนาะค่ะอยู่ที่วัดใต้ค่ะ อำเภอเมืองเนาะ หรือวัดชัยชุมพลเนาะค่ะมื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นก็เรียกใช้บริการของโต๊ะจีนเฮาเนาะ บรรยากาศในงานก็ประมาณนี้แหละค่ะ เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมไปนำกันเนาะผู้ใดบ่เคยเห็นก็จะได้เห็นนำคลิปนี้แหละค่ะ เบิ่งไปนำก็อยากกินไปนำเนาะค่ะ เพราะว่าอาหารเฮานี่เสิร์ฟออกไปหมดแล้วตอนนี้ก็จะเป็นของหวานค่ะ นี่นี่ราดน้ำเชื่อมจังซี่เนาะค่ะ หวานหวานมันมันหอมหอมจ้ะเป็นตาแซ่บนี่เห็นบ่ หน้าตาก็ประมาณนี้แหละค่ะของหวานของโต๊ะจีนเฮาเนาะ ของหวานติดอันดับต้นๆของโต๊ะจีนเนี่ยค่ะข้าวเหนียวเผือกแปะกล้วยคือเจ้าภาพนี่ต้องสั่งไปงานใดก็ต้องสั่งค่ะ เป็นเมนูอร่อย ขอบคุณที่เขามารับชมเนาะค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปของยายติ๋มเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า
ห้าโต๊ะเอาขึ้นไปเลย